สวัสดีครับพบกับครูตั๋วอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมาอธิบายนะครับหลักการนะครับ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อมือฝั่งนี้นะครับด้วยการใช้แบบฝึกของอ่า อ่ากีตาร์คลาสสิกนะครับแล้วทีนี้ครูตั๋วก็จะสอนการอ่านโน้ตแล้วก็การฝึกไปด้วยนะครับอ่าแบบฝึกที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นแบบฝึกที่เป็นโน้ตลักษณะโน้ตที่เขาเรียกว่าสามพยางค์นะครับในสามพยางค์ในที่นี้หมายถึงว่าจะเล่นในสัดส่วนสามตัวโน้ตหนึ่ง สอง สามต่อหนึ่งจังหวะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับถ้าเกิดว่าหนึ่งห้องมีสี่จังหวะนะครับจังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองจังหวะที่สามจังหวะที่สี่ก็จะแบ่งตัวละหนึ่งจังหวะต่อสาม สาม step นะครับต่อไปอันที่สองเหมือนกันห้องนี้คือห้องหนึ่งนะครับตรงนี้ห้องห้องสองแล้วก็สุดท้ายตรงนี้คือห้องที่สามนั่นเอง นะครับอ่ะทีนี้ จังหวะที่หนึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับอ่าดูโน้ตก่อนเนาะ โน้ตคอร์ดนี้ก็คือโน้ตคอร์ด C นะครับโดนะครับ เวลากดก็ใช้นิ้วที่สามเห็นไหมครับแล้วก็ P เวลาดีดนะครับก็คือใช้นิ้วโป้งนั่นเอง ตัวนี้ตัวโดตัวนี้ให้ใช้นิ้ว I ตัวนี้ตัวมีตัวนี้ให้ใช้นิ้ว M นะครับสรุปว่าเราใช้ P I M ในการดีดนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตตัวมีใช้นิ้วสองในการกด ตัวนี้ใช้นิ้วใช้สายเปล่าแล้วก็ตัวนี้ก็กลับเป็นโน้ตตัวโดเหมือนเดิมนะครับ อ่าห้องแรกผ่านไปต่อไปห้องที่สอง นะห้องนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตตัว T นะครับ T ในช่องที่สองสายที่ห้านะครับตรงนี้เป็นโน้ตตัวเลตรงนี้เป็นโน้ตตัวฟา ตรงนี้เป็นโน้ตตัวเลสายที่สี่นะครับเลฟาเหมือนเดิมทีเลฟานะครับอ่ะครูตั๋วลืมใส่ตรงนี้นิดนึงตรงนี้เลจะใช้นิ้วสามฟาจะใช้นิ้วหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับแล้วก็สามแล้วก็หนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับสามแล้วก็หนึ่งนะครับ ส่วนลักษณะข้อล่างนี้ก็คือจะเป็นการเล่นแบบ พี ไอ เอ็ม เหมือนเดิมนะ พี ไอ เอ็ม เหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูกันครับ ขออนุญาตจับกีตาร์สักนิดหนึ่งครับ อ่ะมาดูครับ เวลากดนะครับดูนิ้วกดก่อน C เนาะ นะครับคอร์ด C คืออย่างนี้นะครับ นะครับอ่าดูคอร์ดแรกนะครับ pattern แรกก็คือโดมีอ่ะโดโดมีนะครับแล้วก็ pattern ที่สองก็มีมีโดมีแล้วก็อันที่สามคือซอนโดมี แล้วกลับมาตัวโน้ตตัวนี้ก็คือโดโดมีเหมือนเดิม นะครับอ่าดูนะครับช้าๆไปเลยห้องแรกครับโดโดมีมีโดมีซอนโดมีอย่างนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับมาดู pattern ที่สองห้องที่สองนะครับก็จะโน้ตตัวทีตรงนี้ นะครับสายสองอ่าสายห้านะครับช่องสองต่อไปเลตรงนี้ให้ใช้นิ้วสามหรือถ้าใครไม่ถนัดให้ใช้นิ้วสี่ก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้มันใช้นิ้วสามแล้วก็ฟาให้ใช้นิ้วหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มนี้นะครับแต่ครูตั๋วจะขออนุญาตนะครับนิ้วสามมาใช้นิ้วสี่แทนแล้วกันนะครับ จะถนัดกว่านะครับ ในตรงนี้นะ นิ้วสี่ในตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวเลตรงนี้นะครับ สี่นะครับ วงเล็บสี่ก็ได้นะครับ อ่าฟาก็ใช้นิ้วหนึ่งเหมือนเดิมนะครับสรุปว่าห้องที่สองก็ใช้อย่างนี้ครับที แล้วก็เลนิ้วสี่แล้วก็ฟานิ้วหนึ่ง ทีเลฟานะครับ นะครับต่อไปเลสายเปล่านะครับ แล้วก็ซอนสายเปล่า นะครับอ่าจังหวะที่หนึ่งทีเลฟาเลเลฟาซอน แล้วก็กลับมาเล นะครับโอเคไหมครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าโทษทีโทษทีตรงนี้ไม่ใช่เลนะครับตรงนี้เป็นโน้ตตัวทีเนาะ ตัวทีนี้เป็นโน้ตตัวทีนะครับ พูดผิดเนาะ อ่าขอแก้นิดนึงนะครับขอแก้นิดนึงนะครับทีห้องแรกนะครับ ทีเลฟา จังหวะที่สองเลเลฟาซอนเลฟาแล้วก็ห้องสุดท้ายตรงนี้เป็นโน้ตตัวที นะครับแล้วก็ห้องที่สามห้องสุดท้ายตรงนี้ ก็จะเป็นโน้ตตัวโดหรือโน้ตคอร์ดซีนั่นเองก็ลงอย่างนี้ อ่าพอเราต่อได้แล้วนะครับเรามาเริ่มเล่นจากห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามนะครับอ่าดูนะครับ อ่า เปลี่ยน แล้วก็ลงนะครับอีกรอบหนึ่งเราสามารถนะครับฝึกสองแบบฝึกหัดนี้นะครับซ้ำไปซ้ำมาก็ได้อ่า หรือว่าจะฝึกแบบฝึกหัดข้อข้อแรกห้องแรกสี่รอบก็ได้นะครับเป็นสี่ห้องแล้วรอบที่สองอีกสี่ห้องก็ได้นะครับไม่ว่ากัน ก็คือ มันเป็นแบบฝึกหัดที่ใช้วอร์มนิ้วนะครับมันไม่มันไม่มีสัดส่วนที่ยากมากเกินไปนะครับอาจจะฝึกซ้ำๆกันก็ได้อ่ะครูตัวจะขอเล่นนะครับห้องที่หนึ่งเนี่ยสี่รอบห้องที่สองอีกสี่รอบนะครับก่อนจะไปลงห้องที่สามนะครับอ่ะ เริ่มนะครับสามหนึ่งไป รอบสอง สอง สาม สี่ เปลี่ยนเป็น บี รอบสอง รอบสาม รอบสี่ ล่องห้องที่สามอย่างนี้นะครับ อ่าระวังนิดนึงก็เวลาเล่นนะครับกูตัวเล่นเร็วไปนิดนึงเมื่อกี้นะครับอ่ะ ขออนุญาตขออนุญาตนั่งอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนิ้วใกล้ๆนะครับดูคอร์ดแรกนะครับแล้วอาจจะ ฝึกบาร์อย่างเงี้ยให้เป็นทีละห้านาทีเลยก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนเป็นคอร์ดคอร์ดนี้นะครับ นะครับทีนี้ พอเราฝึก P I M ได้แล้วนะครับทีนี้ครูตั๋วรู้สึกว่านะครับนิ้ว I อ่านิ้ว M กับนิ้ว I กับ M มันไม่ค่อยคล่องเพราะว่ามันดีดในสายสายที่มันอยู่ล่างนะครับทีนี้ให้ใช้ P แล้วก็ M กับ A P M A นะครับ P M A อย่างนี้นะอ่าเหมือนเดิมครับแต่เราเปลี่ยนโน้ต I กับ M ตรงนี้นะครับให้เป็น M กับ A ก็ได้ นะครับตรงนี้ผมจะเปลี่ยน M วงเล็บไว้ตรงนี้เป็น A แล้วกันเนาะ ทุกทุกสายนะครับ P นะครับ M แล้วตรงนี้เป็น A นะครับ P M A ลักษณะแบบนี้เนาะ P M A คือดีดสายล่างสายที่สองและสายที่หนึ่งนะครับสอง หนึ่งอย่างนี้นะครับ ส่วนโน้ตเบสให้ใช้นิ้ว P อย่างเดียวนะครับอ่ะลองดูใหม่เนาะ P M A นะครับ นะครับได้แล้วเปลี่ยน สลับเปลี่ยน นะครับได้หมดนะครับ ได้ทั้งสองทางนะครับจะใช้ P I M กับ P แล้วก็ M แล้วก็ A แล้วก็ได้นะครับ P M A สามนิ้วนี้นะครับพอเราฝึกคล่องแล้วนะครับพอเราได้แล้วเราก็เล่นแบบช้าๆนะครับจากช้าไปก่อนเนาะพอได้ได้แล้วก็ อ่า อืม นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ชินนะครับบางคนอาจจะจะยังไม่ชินในเรื่องของโน้ตสามพยางค์นะครับโน้ตสามพยางค์มันความยากก็คือเราจะต้องเล่นจังหวะที่หนึ่งนะครับตัวนี้นะหนึ่งให้ดังเข้าไว้หนึ่งสองสามหรือว่าดังเบาเบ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 าอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับ นะครับตัวแรกให้ดีดัง ตัวสองเบา นะครับตัวแรกดัง ตัวสอง สามเบานะครับอีกรอบนะครับ ดังเบาเบา นะครับขอนี้เหมือนกัน ดังเบาเบาดัง นะครับ อีกรอบ นะครับแล้วก็ลงคอร์ด C คอร์ดที่สามนะครับ ก็ลองไปกดดูนะครับก็ลองเอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกนะครับครูตั๋วยังมีอีกหลายแบบฝึกหัดที่จะมาถ่ายทอดนะครับและนำเสนอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาแบบฝึกหัดนี้ไปก่อนนะครับส่วนเอกสารนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาอีกหลายสิบคนนะครับเดี๋ยวครูตั๋วจะอาศัยช่วงปิดเทอมนะครับประมาณอีกสักเดือนสองเดือนนะครับทำจัดทำให้แล้วก็จัดส่งให้แล้วกันเนาะบางคนโอนเงินมาจองก่อนก็มีนะครับก็ใจเย็นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ขอเคลียร์เอกสารให้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับมีอะไรสงสัยนะครับข้อไหนไม่ทันนะครับข้อไหนยังทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ